สำหรับน้อง ๆ ที่ใช้โทรศัพท์มือถือ สามารถกดติดตามพี่ไบค์ได้โดยการกดปุ่มนี้ และกดปุ่มกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ ๆ ได้เลยครับ
วีนัส แอบบี้ทำอะไรกันอยู่เหรอฮะ โอ้ฉันก็กำลังเครียดอยู่นะสิ อ้าว เครียดอะไรล่ะ เย็นนี้นะสิ จะมีงานปาร์ตี้จัดที่สวนดอกไม้ซึ่งฉันยังไม่รู้เลยว่าฉันจะแต่งตัวยังไงดีอ่ะใช่ไหมวีนัส ใช่ ฉันเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะใส่ชุดอะไรไปดีอะนะ อ้าว Draculaura แล้วเธอล่ะจะใส่ชุดอะไรไป เอ๊ะฉันน่ะเหรอ ใส่ชุดนี้ไปไม่ได้เหรอ โอ้ยไม่ได้นะ มันเป็นปาร์ตี้ดอกไม้เน่ะ เธอจะต้อง แต่งตัวยังไงให้มันดูมีธีมดอกไม้หน่อย นี่ไม่มีใครเป็นดอกไม้เลยสักคนขนาดวีนัสยังไม่มีเลยอ่ะ อ๋อจริงด้วยเนาะ อ้ายแล้วจะทำยังไงดีล่ะ เอ๊ะแล้วโรเชลไปไหนเนี่ย มาแล้ว อ๋อฮะฮะ ฮะว่าไงสาวๆอ้าว ไปไหนมาล่ะ ฉันน่ะไปเช่าชุดมานะสิเผื่อทุกคนด้วยนะ ฮะจริงเหรอโอ้ยอยากแต่งตัวแล้วอะพวกเราไปแต่งตัวกันดีกว่าเนาะไปกันเลยมาตามฉันมา ไปกันเลย
ฉันไปด้วยฉันไปด้วยเอ้าแล้วที่พวกเราเหรอฉันไปด้วยดีกว่า เอ้าทำไมเหลือฉันคนเดียวล่ะฉันไปด้วยสิอ่ะยืนก่อนฮึบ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 ไปด้วย
เริ่มที่ฉันแอบบี้ วู้ โอ้โห สวยมากเลยเป็นไงล่ะชุดของฉันสวยไหมทุกคนสวยตั้งแต่หัวจะหลดมาที่เท้าเลยนะ ดูสิต่อไปตาฉันโรเชล ว้าว สวยมากเลย สีหวานมากมากทุกคนดูสิ ว้าวสุดยอดไปเลยต่อไปก็ตาฉัน แปลงร่าง ว้าวสวยจังเลยเฮ้ยเก๋มากเลยทุกคนเป็นไงล่ะ สวยใช่ไหม ฮ่าสะบัดผมสะบัดผม และตาฉัน Draculaura ดู ชู โอ้โห สวยมากเลย ฉันดีใจมากเลยนะฉันจะสวยที่สุดเลยอะแต่ทุกคนก็สวยเหมือนกันนะ เท่านี้เราก็ไปปาร์ตี้ตอนเย็นกันได้แล้วล่ะเฮ้ยดีใจจังเลยอะ แต่ว่าฉันรู้สึกว่าฉันยังขาดอะไรไปนิดหน่อย Draculaura เธอพอจะมีอะไรที่มาช่วยแต่งให้ฉันได้อีกนิดๆหน่อยๆหรือเปล่า มีนะรอแป๊บนึงฉันไปเอามาก่อน อันนี้จ้ะฉันมี hairpiece เหลือเอาไปติดที่ผมเธอได้เลยนะ ว้าว ขอบคุณมากเลย Draculaura อ่ะ ฉันเอามาละ ว้าว ผมนิ่มมาก ว้าว ผมยาวสวยมากเลยขอบคุณนะ Draculaura อ๋อยินดีมากๆเลยละจ้ะ เอาละทีนี้พวกเราไปเตรียมตัวสำหรับงานปาร์ตี้เย็นนี้กันดีกว่านะได้เลย <laughs> ฉันอยากจะไปทำผมเพิ่มอีกนิดๆหน่อยๆ ไปกันเถอะโรเชล ได้เลย ไปกันไปกันไปกันอ่ะและพวกเราล่ะ เอางั้นฉันจะไปจิบชารอแล้วกันเนาะอ่ะงั้นฉันไปกับเธอแล้วกันนะเอาไปกันไปกัน
สวัสดีครับน้องๆวันนี้นะครับพี่ก็จะมาแกะนะครับ Monster High จากที่ไม่ได้แกะมานานมากๆนะครับ วันนี้รุ่นที่พี่ไบค์จะเอามาแกะนะครับ จริงๆมันเป็นรุ่นเดียวกัน แต่ว่าเขาตั้งชื่อรุ่นมานะครับ2ชื่อนะครับ ก็คือมีรุ่น Party Hair นะครับ จะเป็นตัว Draculaura ตัวเดียวนะครับ แล้วก็จะมีตัว Party Ghouls นะครับ ซึ่งทำมา 3 ตัวมี Rochelle มี Venus นะฮะ แล้วก็มี Abby นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาแกะตัว Draculaura กันก่อนเลยนะครับ ก็จะเป็นกล่องใหญ่ที่สุดเลยในบรรดา ที่เห็นทั้ง 4 ตัวนะครับนี่ กล่องนะครับก็จะเป็นกล่องที่แบบว่าคือแกะแล้วต้องทิ้งเลยนะครับ <laughs> เพราะว่าเก็บไว้มันก็เก็บไว้ยากนะเพราะมันเป็นแบบ กล่องแบบที่ฉีกเนี่ยแล้วก็เหมือนแกะทิ้งไปเลยอ่ะ นะครับ ตรงนี้ดึงอย่างมั่นใจ เอ้ยไม่ได้ดึงมานานนี่โอ้ยหลุดออกหมดเลยเยี่ยมมากอ่ะ แล้วค่อยดึงขึ้นมาตรงนี้เราก็ดึง ว้ายหลุด ชึบรุ่นนี้นะจะมีอุปกรณ์โอ้โหมาให้เยอะมากๆเลยนะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ทำผมแต่งผมอยู่ตรงนี้นะครับเป็นเหมือนพวกเดโคอะไรประมาณนี้แล้วก็จะมีแบบว่าวิกเสริมนะครับนี่เป็นแบบ hairpiece นะครับมี3สีแล้วก็มีหวีและอันนี้นะเป็นรุ่นใหม่เพียงรุ่นเดียวที่มี stand มาให้ด้วยแล้วก็ลาย stand เนี่ยสวยมากๆนี่ให้น้องๆดูลาย stand เป็นไงสวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวล็อกเนี่ยก็จะเป็นตัวล็อกแบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ใส่ยังไงล่ะ นี่ปึ๊บ นี่นะครับก็จะเป็นตัวล็อกประมาณนี้ ปึ๊บ ก็คือใส่เข้าไปที่วางขานะครับแบบนี้มาดูกัน อ๋อแล้วก็ตัวบล็อกขานะครับก็ใส่ลงไปที่มันมีรูตรงนี้ ซึบ ซึบมาอยู่แบบอยู่แน่นเลยนะ เอาล่ะเดี๋ยวให้ Draculaura นะครับช่วยๆกันแกะอีก3กล่องที่เหลือนะอ่ะ Draculaura หนูช่วยแกะหน่อยลูกเอาเลย1 2 3 เป็นไงล่ะ แกะเสร็จแล้ว โอ้โห แกะเสร็จออกมาแล้วนะครับ ทั้ง 4 ตัว เอาล่ะ เรามาดูกันทีละตัวเลยดีกว่าว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้าง เริ่มกันที่โรเชลนะครับ โรเชลก็จะเป็น ลูกสาวของกากอยนะครับ ก็จะเป็นผมหน้าม้า ซึ่งผมเนี่ยก็จะมีไฮไลท์เป็นสีชมพูนะครับ แล้วก็ไฮไลท์สีเขียวมิ้นท์นะครับ น่ารักมากๆเลย ใส่ที่คาดผมสีดำ แล้วก็เป็นชุดเดรสนะครับ นี่เป็น รูปดอกไม้ต่างๆนะครับ ตัวเสื้อจะเป็นสีฟ้า แล้วก็มีโบผู้เป็นสีชมพูอ่อนนะครับ แล้วก็มีตัวเกราะตรงนี้ที่เอาไว้ให้ติด deco นะครับ ส่วนรองเท้าเป็นสีชมพูนะครับ เป็นลายของโรเชลเลยนะครับ แล้วก็มีรูๆไว้ให้เสียบ deco เหมือนกัน ผิวของโรเชลนะครับ ไม่ได้เปื้อนนะฮะ แต่ว่าเขาจะเป็นเหมือนลายหินอ่อนแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีปีกด้วย ปีกถอดได้นะครับน้องๆ นี่ผมรุ่นนี้นะจะเป็นแบบลอนๆสวยอยู่นะ ตาของโรเชลรุ่นใหม่เนี่ยจะแบ๊วขึ้นจะโตกว่ารุ่นเก่านะครับ ก็คือเป็นโมนาแบบใหม่แล้วถ้าเกิดว่าเทียบกับโมนารุ่นเก่า คือโรเชลเนี่ยตาเขาโตอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ารุ่นใหม่เนี่ยจะมีความแบ๊วมากขึ้น เห็นไหม อันนี้คือความแตกต่างของทั้ง2โมนะครับ ส่วนอุปกรณ์นะครับก็จะมีเป็นช้าง นะครับ เป็นกระเป๋าช้าง เอ้ยไม่ใช่กระเป๋าช้างสิ กระเป๋ากากอย แต่ว่ามันเหมือนหมูเหมือนช้างเลยนะเนี่ย แล้วก็มีตัว deco ที่เป็นรูปแมงปอนะครับ แล้วก็เป็นรูปดอกไม้ แล้วก็อันนี้จะเป็น deco เหมือนกันนะครับ เป็นดอกไม้แล้วก็มีสัญลักษณ์ของโรเชลนะครับ ซึ่งก็จะเป็นสีเขียว สีชมพูนะครับ มีทั้งหมด 4 อัน เดี๋ยวเราลองมาติดกันเลยดูดีกว่า กระเป๋านะครับ พี่ใบว่าพี่จะใส่เข้าไปเลยที่มือนะครับ ให้เขาถือกระเป๋าไว้เลยดีที่สุด จะได้ไม่หาย อึ๊บ โอเค แล้วก็ ตรงส่วนของอันนี้นะ พี่ใบว่าพี่ใบจะติดไว้ที่ด้านบนนะครับ ติดไว้ที่ด้านบน อึ๊บ นะ โอเค แล้วก็จะมีดอกไม้ นะครับ ดอกไม้2อันนี้พี่ใบว่าพี่จะติดไว้ ตรงนี้ดีกว่า แล้วก็ ตัว ดอกไม้อีก2อันนะครับ พี่ใบจะติดไว้ที่รองเท้านะครับ ให้สีมันตัดกับตัวรองเท้า เห็นไหมโอ้ยสวยอะ ใส่ไว้เลยชิป เอ้ายังเหลืออีกอันหนึ่งเหลือแมงปอนะน้องๆว่าเอาไว้ตรงไหนดี เอาที่มันไม่ซ้ำกับตรงอื่นก็นี่เนาะตรงนี้ดีกว่าไหมเป็นเหมือนแบบว่าแมงปอเกาะดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย ปึ๊บ เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับตัวโรเชลนะครับพี่ไบค์ก็จะเลือกติดไว้ตามนี้นะครับ ตัวต่อมานะฮะก็คือ Venus McFlytrap นะฮะลูกของพืชกินคนนะฮะตัวนี้ผมยาวเหมือนเดิมเลยนะครับ เส้นไหมโอ้ยเส้นไหมดีขึ้นนะครับ เป็นแบบไหมแบบมันๆหน่อยแบบอย่างเงี้ยเวลาหวีนะมันจะนุ่มมากเลยนะครับ ก็จะเป็นผมสีเขียวนะครับ แล้วก็มีแบบว่า ไถข้างเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้จะเป็นกำมะหยี่เพราะฉะนั้นห้ามโดนน้ำโดยเด็ดขาดนะครับ เหมือนเดิมเลย แล้วก็มีที่คาดผมเป็นสีเขียวนะครับ อันนี้จะเป็นเดรสนะครับ ซึ่งเดรสของตัว Venus เนี่ยเขาจะมีความแวบๆด้วยนะครับ เป็นผ้าแบบแวบๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มีแบบว่าแต่งด้วยชีฟองสีดำนะครับ แล้วก็ ตรงเกราะเนี่ยก็จะเป็นเหมือนพวกรากไม้เป็นเถาวัลย์นะครับ สีเขียว รองเท้าจะเป็นสีดำนะครับ นี่แบบนี้เลย ลายสวยอยู่นะ เห็นไหมแล้วเขาก็จะมีรูไว้ติดเดโคเช่นเดียวกัน อันนี้วีนัสก็จะมีความแบ๊วขึ้น เช่นเดียวกับตัวอื่นๆนะครับ เดี๋ยวพี่จะมาลองเทียบโมนาเห็นไหมเขาจะมีความตาโตขึ้นหน้าเรียวขึ้นนะครับ นี่แต่ว่าที่ปากนะยังมีแบบว่าเขี้ยวเหมือนเดิมนะครับ สีตาก็คล้ายๆเดิมนะครับ นี่ โอเคเลยนะ มาดูอุปกรณ์ที่ให้มานะครับ ก็จะเป็นกระเป๋านะครับ กระถางต้นไม้ มีหอยกาบนะครับ แล้วก็มีดอกไม้4ดอกนะครับ แบบนี้เป็นสีชมพูเข้มๆนะครับ เรามาแต่งกันเลย อะไรอย่างแรกในส่วนของกระเป๋านะ จริงๆพี่จะบอกว่าไอ้ตัวนี้มันถอดได้ด้วยนะครับ แต่ว่าติดไว้ที่ตรงนี้แหละ ดีแล้วจะได้ไม่หาย เหมือนตัวโรเชลเหมือนกันก็จะมีที่ติดกระเป๋านะพี่ก็จะติดไว้ไม่เอาออกนะครับ ปึ๊บ นี่ไว้ก่อนครับ ให้ตัววีนัสเขาถือไว้ก่อนนะครับ เวลาเราแกะออกจากกล่องนะ ตัว Monster High ของเราเนี่ยอาจจะมีฝืดๆแข็งๆบ้างเพราะว่าเขายังใหม่อยู่นะครับ เรายังไม่เคยเล่นเล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็จะ หลวมเองแหละ <laughs> แล้วก็ตัวหอยกาบนะครับ พี่ใบว่าพี่ใบจะติดไว้ข้างบนหัวตรงนี้ มาว้าว สวยจัง แล้วก็ดอกไม้4ดอกนะครับ 2ดอกแรกพี่ใบว่าพี่ใบจะติดไว้ที่รองเท้านะครับ รองเท้าของเราจะได้สวย ชึบ ไว้ตรงนี้ แล้วก็ อันนี้ก็ไว้ตรงนี้ด้วย นี่ แล้วก็อีก2ดอกที่เหลือนะครับพี่จะติดไว้ด้านบน มันมีรูไว้ตรงแผงอกนะครับ ตรงเถาวัลย์ ตรงนี้1ดอก แล้วก็ใส่ไว้ตรงนี้ดีกว่าอีก1ดอก ฟึบ เข้าไหม ว้าย ไม่เข้า ชึบโอเคเรียบร้อยนะครับหูยสวยจังเลยนะครับ นี่ชอบตรงพวกลายเถาวัลย์อะไรแบบนี้มันดูสวยมากเลย นี่อันนี้นะฮะก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เราใส่เดโคเข้าไปเรียบร้อยแล้วจะดูแบ๊วๆแล้วก็จะดูน่ารักด้วยนะฮะอีกหนึ่งตัวตัวต่อมานะฮะจะเป็นแอบบี้นะครับก็จะเป็น แอบบี้แหละ <laughs> ก็คือแอบบี้ นะฮะก็จะเป็น ใส่ที่คาดผมสีดำนะครับแล้วก็คิ้วชอบคิ้วมากเลยคิ้วเป็นสีม่วงนะครับสวยมากเลยแล้วก็ ตัวปากจะเป็นสีเข้มๆนะครับ มีแบบขน fur ด้วยตามแบบฉบับของแอบบี้นะครับแล้วก็มีเหมือนเป็นโครงนะครับสีฟ้าชุดนะครับเป็นชุดเดรสนะครับสีม่วงฟ้าดำนะครับแล้วก็เหมือนมี สีแบบว่า จุดๆขาวๆเหมือนเป็นหิมะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็มีแบบว่าแมลงเกาะอยู่ด้วยนะครับรองเท้านะก็เป็นรองเท้าใสๆเป็นแบบเหมือนเกล็ดน้ำแข็งเป็นเอกลักษณ์สุดๆของแอบบี้เลยนะครับรองเท้าส่วนใหญ่ของแอบบี้ก็จะเป็นใสๆแบบนี้นะครับ คือแอบบี้รุ่นใหม่กับรุ่นเก่าเนี่ยถ้าถามความแตกต่างนะ ก็คือพี่ใบว่าแตกต่างกันที่ตัวข้อมือเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมของแอบบี้รุ่นใหม่นะครับก็จะเป็นเหมือนมีขนๆแต่ว่าของแอบบี้รุ่นเก่าไม่มีนะครับแต่ว่ามือใหญ่เหมือนกันแล้วก็ตัวของรุ่นเก่านะครับเขาก็จะมี glitter วิงวิงที่มือนะครับแต่อันนี้ไม่มีนะครับรวมถึงที่หน้า อันของรุ่นใหม่นะครับจะเป็น glitter วิงวิงแบบไม่เยอะมากนะครับแต่ว่าของรุ่นเก่าเนี่ยจะวิงวิงเยอะกว่าแบบนี้นะครับแต่โมนหน้าคล้ายๆเดิมนะครับแล้วก็ตาของรุ่นใหม่เนี่ยจะแบวขึ้นจะมีแบบว่าดาวอยู่ข้างในตาแบบนี้ลองดูสิ เห็นไหม นี่แต่ว่าก็น่ารักดีนะพี่ไปว่าแอบบี้แบวขึ้นก็น่ารักดีเหมือนกันนะครับนี่ผมก็จะเป็นสีขาวนะครับแล้วก็ไฮไลท์สีฟ้าแล้วก็สีม่วงแบบนี้ ส่วนอุปกรณ์ที่ให้มานะครับก็จะมีตัวกระเป๋านะครับกระเป๋าขนฟูๆแบบนี้แล้วก็มีเป็นเกล็ดน้ำแข็งแล้วก็เป็นดอกไม้เกล็ดน้ำแข็งนะครับทั้งหมด5อันเลยทีเดียวนะครับอันอื่นมีมาอย่างละ4นะฮะอันนี้มีมา5นะครับเป็นดอกไม้สีชมพูแล้วก็สีม่วงนะครับแบบนี้เห็นไหมสวยไหมโอ้โห texture ดีมากๆเลยนะครับ มาลองแต่งกันเลยเริ่มแรกในส่วนของกระเป๋านะครับตรงนี้ถอดได้เช่นเดียวกันแต่พี่ไบร์ทจะไม่ถอดเหมือนกันนะครับแล้วก็ใส่ มือแอบบี้เข้าไปเลยตรงนี้จะใส่ยากหน่อยนะจริงๆเราสามารถถอดข้อมือแล้วก็ใส่เข้าไปได้แต่ว่าพี่ไบร์ทดันเข้าไปเอง นะฮะแล้วก็ตรงส่วนของเกล็ดน้ำแข็งอันใหญ่นะฮะน้องๆว่าไว้ตรงไหนดีน้องๆว่าเกล็ดน้ำแข็งอันใหญ่เราจะไว้ตรงไหนดีไว้ข้างบนนี้ดีไหม เนาะเพราะว่ามันดูใหญ่ที่สุดอะดูแบบว่ามันจะได้เด่นๆ เดี๋ยวนะ มันอาจจะแข็งๆหน่อยนะเพราะว่าเรายังไม่เคยเล่นแกะเพิ่งแกะออกมาจากกล่องเลย แล้วก็ดอกไม้อีก5ดอกนะครับ นี่ เช่นเดิมนะฮะเราจะมาติดกันที่รองเท้าก่อนซึ่งเฮ้ยมีรูให้ติดไหมเนี่ย อ้าวไม่มีรูให้ติดน่ะ ไอ้ยะ ทำไงดีล่ะ ไม่มีรูให้ติดรองเท้าอ่ะดูสิ ไม่มีเลยอ่ะอ้าวทำไง <laughs> มาติดตรงที่เขามีรูไว้ให้ติดแล้วกันนะฮะก็จะมีตรงนี้ตรงเข็มขัดนะฮะตรงเกราะอย่างเดียวเลยอ่ะแอบบี้อ่ะ โอ้ยอะไรอ่ะ เสร็จแล้วนะครับเขาก็จะติดไว้ตรงเกราะนะครับแล้วก็ตรงเข็มขัดนะครับแบบนี้สวยไหม ก็โอเคอยู่นะ นี่สำหรับตัวแอบบี้และมาถึงตัวสุดท้ายนะครับนั่นคือตัว Draculaura นั่นเองนะครับซึ่งบอกเลยว่าอุปกรณ์ของ Draculaura เนี่ยมาเยอะมากจริงๆนะครับคือ Draculaura รุ่นนี้เขาก็จะเน้นของเรื่องการแต่งผมนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่ามีทรงผมอะไรให้เราเล่นบ้างและเดี๋ยวพี่จะเลือกมาเล่น1ทรงนะครับ อันนี้แบบคู่มือเป็นสีสีด้วยนะ เนี่ยเขาก็จะมีสไตล์ที่1สไตล์ที่1ก็จะใช้อุปกรณ์ตามนี้นะครับก็คือจะเป็นในส่วนของตัวนี้ เนี่ยพวกเนี้ยนะครับก็ เขาก็จะมีวิธีการบอกนะครับวิธีการม้วนผมขึ้นไปแบบนี้นะครับ สไตล์ที่2ใช้ hairpiece ด้วยนะครับโอ้โหค่อยไปค่อยมาแบบนี้ดูเก๋มากเลยแล้วก็สไตล์ที่3นะครับก็จะใช้ hairpiece เหมือนกันแล้วก็ม้วนผมข้างๆประมาณนี้นะอันนี้ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถ adapt จาก3สไตล์เนี่ยขึ้นไปได้มากกว่านี้อีกนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะมาเลือกสไตล์ที่ใช้ hairpiece สไตล์ไหนดี สไตล์นี้ดีกว่าสไตล์ที่3นะที่ไบร์ทชอบอันนี้นะเดี๋ยวเราจะเลือกทรงนี้กันขั้นตอนแรกนะครับเราก็ใส่อันนี้เข้าไปข้างบนก่อนเลยนะครับ มันจะมีตัวที่ใส่ deco อยู่นะครับฟึบจากนั้นหันมาด้านหลังนะครับแล้วเราก็ใส่ ตัว hairpiece นะครับที่เราเลือกไว้นะครับจะเป็นสีไหนก็ได้ตามที่เราชอบนะครับซึ่งเขาก็จะมีตัวล็อก deco ตรงนี้นะแล้วก็ใส่เข้าไป ที่ด้านหลังแบบนี้ฟึบ นะครับจากนั้นเราก็แค่นะครับดึงผมมาช่อหนึ่งเลือกผมมาช่อหนึ่ง ฟึบแบบนี้ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการม้วนนะครับ ม้วนช่อเข้าไปแบบนี้ นี่ คือพันกันเป็นวนๆไปเรื่อยๆนะครับ วนไปเรื่อยๆ ช่อไหนมาแถมมาด้วยไม่เอานะฮะ <laughs> ฟืบฟืบฟืบหมุนมาเรื่อยๆเลยนะครับ หมุนมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนมันหมดผม ชึบชึบ พอหมดผมแล้วนะครับ เราก็ จะต้อง นี่นะครับ ใช้ตัวล็อกนะครับ ในการล็อก ตัวนี้เขาจะคล้ายๆกับลูกปัดเปิดนะ เพียงแต่ว่าจะมีตัวปีกค้างคาวด้วยนะครับ เปิดมาแล้วก็ล็อกผมไว้ของเราไว้ได้เลย นะ ล็อกไว้ฟึบเห็นไหม ประมาณนี้นะฮะ เนี่ยประมาณนี้ ช่อที่1มาดูอีกช่อหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เราได้สีชมพูไปละ ทีนี้เราจะเลือกนะครับ ตัว hairpiece สีฟ้าบ้างนะครับ มาใส่เลย ปึ๊บ ทำเหมือนเดิมนะครับ เราจะแบ่งช่อผมมา ปึ๊บ จริงๆมันจะมีวิธีทวิตผมนะ คือเหมือนกับ ม้วนเข้า ม้วนออกมั้ง ม้วนออกนะครับ แล้วก็คือให้เราทำอย่างนี้ก่อน แล้วก็ค่อยม้วนอย่างนี้นะครับ คือมันจะสวยขึ้นหรือยังไงนี่แหละ พี่ใบก็ไม่ค่อยมีความรู้ด้านการทำผม มากเท่าไหร่นะครับ ก็ม้วนๆไปเท่าที่เราแบบ ทำได้นะครับ นี่ ปึ๊บ เนี่ยเหมือนม้วนออกไปด้วย แล้วก็ พันไปด้วยนะครับ แบบนี้ ปึ๊บ เช่นเดียวกันนะครับ เราก็จะใช้ตัวลูกปัดเปิดนะครับ อันนี้นะครับ เปิดออกมา แล้วก็ล็อก ที่ผมของเราไว้ได้เลย อันนี้ถ้าเราแบ่งผมหนา มันจะใส่ยากนะ เนี่ยช่อเนี่ยพี่ใบแบ่งผมไว้หนามาก ว้าย ติดได้ไหมเนี่ย ก็จะออกมาประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ตรงส่วนข้างบน ตรงส่วนของข้างบนนะครับ เราก็ติดอุปกรณ์ต่างๆ ตามที่เราชอบได้เลยนะครับ อันนี้พี่จะติดตามรูปที่เขาให้มาเลย มีแบบว่าประยุกต์นิดหน่อยละกัน ประมาณนี้ แล้วก็มีโอ้ยมีมือห้อยด้วยนะ มีมือดอกไม้ห้อยด้วย ชึบชึบ ข้างบนก็จะแต่งออกมาประมาณนี้นะครับ เป็นไงครับน้องๆ สวยไหมเอ่ย คือจริงๆจะบอกว่าตัว ลูกปัดเปิดที่เป็นปีกค้างคาวเนี่ยเขาจะมีตัวเดือยตรงนี้ด้วย ซึ่งเราสามารถจะแต่งเพิ่มเข้าไปได้อีก ก็คือเราสามารถ ติด กับตัวที่ล็อกผมได้นะครับ ด้านบน พี่ได้ลองทำดูนะ ใส่ตรงนี้แล้วกัน เอาขึ้นมาบนนี้แล้วกัน ปึ๊บ นี่ แล้วก็สีฟ้าด้วย ชึบนะ นี่ก็จะได้อีกทรงหนึ่งนะครับ ได้อีกทรงหนึ่งมีความตลกอ่ะ ดูดิ ไอ้ยะ แต่ก็เก๋อยู่นะ แล้วผมยาวมากอ่ะรุ่นเนี้ย คือถ้าเทียบความยาวผมคือผมยาวมากๆเลยนะครับ อันนี้ถ้าเกิดสปาผมหน่อยนะ ผมมันจะตรงสวยมากๆเลย นี่ เก๋อ่ะ เท่านี้นะเราก็สามารถแต่งผม Draculaura ออกมาในทรงต่างๆ เวลาออกงานได้อย่างง่ายดายรวมถึงทั้ง4สาวนะฮะก็สามารถใส่ชุดที่จะไปออกงานกันได้อย่างสุดสวย น่ารักแล้วก็กิ๊บเก๋แบบนี้ รวมถึงมีอุปกรณ์ให้แต่งเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ถ้าเกิดน้องๆคนไหนสนใจนะครับ ตัวรุ่น Party Ghouls เหล่านี้นะฮะก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยที่เพจ Facebook และก็ Instagram ของ PonyTHShop นะ ยังไงก็อย่าลืมเข้าไปกด Follow กดดาว กดติดตามให้ด้วย แล้วเจอกันในคลิปหน้า ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์คลิปให้พี่ไบค์ด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับน้องๆ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย